สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจะทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกท่านแต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะ วันที่ 16 ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 15 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด เข้าติดต่อกัน 3 วันแล้วนะคะ ทุกคนลาวสตาร์ใจกระยานหลุดอยู่ด้วยพี่น้องวันที่ 15 นะคะ ทุกคนใจให้เด่น 3 และ 2 วันนี้มา 5 4 8 2 3 มาคู่ตัวเด่นเลยนะคะ ทุกคน 2 3 3 2 มาตัวกลับพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหม2มาค่ะพี่น้องคะ7หลุดนะคะ ทุกท่าน เอาลุ่นต่อบอกพี่น้องว่าวันที่13 14 15เข้านะคะ ทุกคนที่16ไม่แน่ใจนะคะพี่น้อง เอามาลุ้นต่อพี่น้องวันที่16นะคะ ทุกคนช่วงไหนที่เข้าติดต่อกันหลายวันนะคะ ทุกคน 2-3 วันขึ้นสิ่งที่ใจกลัวที่สุดก็คือกลัวหลุดบ่หลุดดอกเนาะพี่น้องให้เขาเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องขาผู้ใดตามก็ขอให้สุขๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้นะคะ วันที่16ใจได้อยู่ที่6และ5เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ทุกท่านจับได้ทั้งหมดวันนี้ได้8คู่นะคะ6 1 6 8 6 2 6 3 5 6 5 8 5 4 5 1ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ5665นะคะ ทุกท่าน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ใจจะให้คู่ที่ใจชอบเพิ่ม1คู่เนาะพี่น้องใจมักหา1 1 5พี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะ บ่มักกะผ่านได้พี่น้อง ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเผื่อ FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะ ทุกท่าน1กับ6นี้ ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้องแล้วแต่เซียวไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 16 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขูสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ